สวัสดีครับผม สองเฒ่าไกลบ้านครับผม สำหรับวันนี้เราก็ มาพ้อกันคือเก่าหลังเลิกงานครับผมมื้อนี้ก็แวะตลาดคือเก่าครับ ได้เนื้อมาตอนหนึ่ง ก็ตั้งใจว่า สิมาเฮ็ด ก้อยผงเนาะครับเนาะก้อยบ่ใส่เลือดครับผม วัตถุดิบหลักเราก็นี่ครับผมได้เนื้อมาตอนหนึ่งครับผม แล้วก็มื้อนี้โชคดีครับอาอยู่โรงงานเพิ่นแบ่งพริกลาบเป็นพริกเหนือครับผมนี่ครับ หอมหอมหอมมะแขว่นครับผม เราก็สิเอาพริกลาบนี่มาเฮ็ดเป็นก้อยเนาะครับแทนพริกผงครับผม ถัดมาจักหน่อยเราก็จะใส่ข้าวคั่วนำครับ บัดนี้ส่วนผักก็สิมีครับ ต้นหอมผักชี หอมแดงแล้วก็ ใบมะกรูดครับผม ฝั่งทางนี้จะเป็นผักกินกับกินกับครับเนาะ ก็จะมีนี่ครับผม โหระพานี่เราปลูกเองครับผมแล้วก็ ใบบักตูม แล้วก็ผักอีเลิศสามอย่างนี้เราปลูกเองนะครับเด้อ ส่วนฝั่งนี้ ผักกาดหินซื้อมาครับผมมาจากตลาด เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไปเฮ็ดก่อนนะครับเด้อ มันสิค่ำกันครับผม ส่วนมื้อนี้ก็ ไก่บ่อยู่ครับผมเพิ่นไปกินเลี้ยงแผนกเพิ่นครับก็เลยอยู่คนเดียวก็เลยจัด เต็มเลยครับผมเดี๋ยวเรามากินก้อยนำกันเนาะครับเนาะ ครับผม เดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันเลยเนาะครับเนาะ ผมก็ สิมาซอยเนื้อแล้วครับผมแล้วก็สิไปสับให้ละเอียดแล้วก็ จั่งเอาไปเฮ็ดก้อยครับผม ซอยเป็นตอนๆก่อนนะครับเนาะ ครับผม ปรุงกันเลยเนาะครับเนาะ นี่ครับผมจะใส่เกลือลงก่อน ใส่เกลือลงไปก่อนครับผม ตามด้วยครับ นี่ครับ พริกลาบครับผมเป็นเครื่องเทศทางภาคเหนือเฮาเนาะ สิมีมะแขวนเป็นตัวชูโรงนะครับผมมะแขวนหอมมากครับผม ใส่พริกลาบลงไปเลยครับ จะจัดจังหน่อยครับผมมื้อนี้ ไก่เป็นมาอยู่ จัดตัวจัดจังหน่อยครับผม ตามด้วย นี่ครับข้าวคั่วเนาะครับเนาะ จักหน่อยครับข้าวคั่ว เพิ่มความหอมครับผม ขาดบ่ได้เลยครับนี่ครับผงนัวนะครับ ใส่ไปเลยครับ น้ำปลาครับผม คนครับ ถ้ามีถุงมือแค่สิดีเนาะครับเนาะคนของกันง่าย โอ้หอมครับผม หอมกันมากเลยหอมเครื่องเทศภาคเหนือ ครับผม ก็จะตามด้วย หอมแดงนะครับเนาะหอมแห้งหอมแดง แล้วก็ ใบมะกรูดครับผม ต้นหอมผักชีนะครับเนาะ จัดเต็มครับผมมื้อนี้ ไก่มันไปกินเที่ยงครับมื้อนี้ ผมอยู่คนเดียวผมก็เลย ต้องจัดเต็มครับ มื้อนี้เครื่องเทศหอมมากครับผม พริกลาบเหนือครับ ไปครับผมกินของน้ำกันครับมัน นี่ครับ เป็นไงครับ เป็นแซ่บปะครับ โอ้ยหักอีครับวันนี้ไปครับกินของน้ำกันครับ ครับผม ตักเสิร์ฟครับ แซ่บครับผม ในรอบเจ็ดปีนะครับผมก็บ่ได้กินดิบมาโดนแล้วสิลองกินบ้างมื้อนี้ ถ้าแซ่บอยู่ครับสี่โมง จัดเต็มครับ นี่ครับ ไปครับผมไปกินข้าวน้ำกันครับนี่ครับเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวแซ่บครับไปครับ มาครับมาข้าวน้ำกันครับผมมาเนี่ย กวางงัวครับ มาครับมา แซ่บคนเดียวครับเนี่ยไก่มาอยู่ครับ ผักกาดหินครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ ผมก็สิขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเนาะก็สิขออนุญาตไปกินข้าวมาแล้วกันครับผม ก็ เอาไปพ้อกันคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม ฝากสองเฒ่าไกลบ้านได้เด้อครับผมเป็นกำลังใจกันได้เด้อครับเนาะ สวัสดีครับผม